รู้หรือไม่ครับ ข้างประตู Yaris Cross สามารถปรับสีได้ด้วยนะ สำหรับ Yaris Cross นะครับแสงสีฟ้าแบบนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผมเปลี่ยนยังไงครับผมมาดูที่หน้าจอครับ ไปที่ Setting ครับ กดที่ Setting นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงคำว่า ตั้ง นี่ครับ ตั้งติดตั้งค่าแสงสว่างโดยรอบนะครับผมกดเข้าไปจึงนะครับผมแล้วมันจะมีสีให้เลือกนะครับสมมติว่าผมเลือกเป็นสีชมพู กดสีชมพูนะครับมาดู นี่กลายเป็นสีชมพูแล้วนะครับ ลองเลือกใหม่กดสีเหลืองซิกดสีเหลืองนะครับมาดู กลายเป็นสีเหลืองแล้วนะครับผม ถ้าเราชอบใจ นะครับ ก็กดปุ่ม ตกลงได้เลยปึ๊บ เรียบร้อยมันก็จะเป็น สีที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม Home กลับไปได้เลย แบบนี้ครับ แบบนี้เลยนี่คือวิธีการ ปรับสีของ Yaris Cross ครับผม